พาลูกเพจมาเยี่ยมชมกิจกรรมพิธีกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในอินเดียนะคะ อันนี้เป็นอันนี้จะเล่าให้ฟังสั้นๆง่ายๆเลย แต่ก่อนจะเล่ากดแชร์กดไลค์ กดหัวใจให้แม่ก่อนนะคะ แล้วเราจะไปกันต่อค่ะ วันนี้จะเล่าแบบสั้นๆง่ายๆไม่ต้องยืดยาดนะคะ เพราะว่า มันความเชื่อ หลายที่ก็มีหลายแบบนะคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นงาน บูชาพระอาทิตย์นะคะ ทำไมถึงบูชาพระอาทิตย์ เพราะพระพระอาทิตย์เนี่ย มีความสำคัญ กับชีวิตของคนมาก วันหนึ่งถ้าพระอาทิตย์ไม่ขึ้นจะเป็นยังไง แสงสว่างคงไม่มีเลยใช่ปะ เขาก็เลยถือว่าพระอาทิตย์เนี่ยเหมือนเป็นพระเจ้า จริงๆแล้วพระเจ้าอ่ะ แม้แต่คนอินเดียเนี่ยเขาก็ รู้นะคะว่า พระเจ้าเนี่ยก็คือธรรมชาตินี่แหละ มาในรูปแบบธรรมชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์พระจันทร์สายลมแสงแดด พวกนี้คือ เป็นพระเจ้าทั้งหมด แต่ ทำไมเราถึงต้องมีการนับถือเป็นองค์เทพเขาเขาถึงถึงเรียกว่าสมมุติเทพไง อืม จะได้เข้าใจง่ายๆ ถ้าเราบอกว่าพระอาทิตย์เป็นเป็นพระเจ้าแต่ไม่มีองค์ให้เห็นเลย คนที่เขาไม่ได้คิดลึกซึ้งอะไรขนาดนั้น เขาก็คงจะ ไม่เข้าใจ อ่า อันนี้พูดถึงบริบทของคนโบราณนะ แต่คนสมัยนี้ก็คือเข้าใจได้ว่า ในความเป็นจริงแล้วไม่มีตัวตน อ่า ทีนี้พอเขาจะรอจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นนะคะ แล้วเขาถึงจะเริ่มทำพิธีหมุนเนี่ยค่ะ หยอดน้ำนมไป ในกระจาดนะคะ ก็จะมีของบูชาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ ขนมเทคุว่า ดอกไม้ ลูกมะพร้าวนะคะ การดูพระอาทิตย์นี่ก็มีปัญหามาก เพราะถ้าเราดูพระอาทิตย์ จากบนตึกเนี่ย เรามองไม่เห็นด้านล่าง พระอาทิตย์ขึ้นจากขึ้นจากด้านล่างใช่ไหมคะ เขาจะเอาแสงแรกของพระอาทิตย์แล้วถึงเริ่ม แต่ทีนี้เราอยู่บนตึกเนี่ย เรามองไม่เห็นด้านล่าง เพราะด้านล่างเนี่ยมันจะมีบ้านเรือนบังหมด ไม่เหมือนกับเวลาที่เราไปมองอ่าผ่านตรง แม่น้ำนะคะ ริมแม่น้ำเนี่ยจะเห็นชัดกว่า เห็นไวกว่าว่าว่างั้นเถอะ ทีนี้เราก็เลย ต้องรอแบบแสงแรกจริงๆ ก็จะมาประมาณปีนี้นะคะ หกโมงครึ่งเป๊ะๆนะคะ ก็จะเริ่มบูชากัน ตอนนี้ก็มาถึงเขาหยอดน้ำกันเสร็จแล้ว อาบน้ำกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เสื้อผ้ายังไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ เปียกๆเนี่ยค่ะ มาทำพิธีบูชาไฟกันต่อ คนที่นั่งอยู่ ตัวใส่เสื้อสีเขียวนะคะ คือบัณฑิตนะคะ เป็น อา มีศักดิ์เป็นอานะคะ ของ พ่อบ้าน เขาก็จะเป็นคนนั่งทำพิธีให้ สวดมันตราให้ เดี๋ยวแต่ละคนก็จะเข้าไปหยอดไม้นะคะ ในพิธีบูชาไฟจนครบทุกคนเลย พอบูชาเสร็จ เราก็มานั่งกินของไหว้ผลไม้กัน แบบนี้ค่ะ พบกันคลิปหน้า คลิปนี้บายบายไปด้วยสาวสวยนะคะ